ไม่นะ ฉันไม่ต้องการอะอะ อะ ไม่นะ สวยจริงๆจนฉันอยากจะ สังหง สังหง สังหงได้โปรด ปล่อยฉันไปเถอะไว้ค่อยหยุดที่ขอร้อง คุณซึ่ง คุณกำลังทำอะไร เปลี่ยนใจ นี่คุณ เซิงหงปล่อยฉันออกไปจากที่นี่ ฉันขอร้อง ถึงแม้ว่าตอนนี้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเซิงหงจะยอมปล่อยฉันไปก็ตาม แต่อนาคตยังไงเขาก็ไม่ยอมปล่อยฉันไปอีกแน่ ผู้ชายคนนั้นก็กลัวเซิงหง ฉันจะหนีออกมาจากที่นั่นให้ได้ ต่อเมื่อเซิงหงเป็นคนที่พาออกมาเท่านั้น ฉันจะพาเธอออกไปก็ได้ แต่เธอน่าจะรู้นะว่าการที่ผู้หญิงขอให้ผู้ชายพาไปนั้น มันหมายความว่ายังไง คุณพูดเรื่องอะไร ตกลง ประธานเซิงบอกว่าจะมอบผู้หญิงคนนี้ให้พวกเราไม่ใช่หรอครับ หรือว่าคุณจะเอามาแค่ให้พวกเราดูเท่านั้น เอ๊ะหรือว่าเขาจะเอาผู้หญิงคนนี้มาเพื่อใช้เป็นข้อต่อรอง เพราะพวกนี้จะมีการประมูลที่ดินแถบชานเมืองแล้วด้วยนะ ไม่น่าใช่นะ เพราะคุณเซิงไม่น่ากลับคำกับเรื่องแบบนี้ ลองคิดดูซิว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เอวา จริงด้วย ไม่มีใครที่ไม่รู้ว่าคุณเซิงชอบผู้หญิงเอวบางร่างเล็กนะ <laughs> จริงด้วยจริงด้วย แม่งเออเป็นพวกแบบนี้เลยทำให้ฉันต้องเสียหน้าอย่างนั้นเหรอ และนางผู้หญิงคนนั้น ถ้าตกมาอยู่ในมือฉันแล้วก็ ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไปเด็ดขาด เธอนั่งทำอะไรอยู่บนรถอีกล่ะ รีบลงมาได้ละ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ คุณเซิง ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ คุณเซิงยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ พาเธอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและส่งไปที่ห้องนอน รับทราบค่ะคุณเซิง ไม่จำเป็นค่ะ ฉันอาบเองได้ ออกไปซะ มันเป็นคำสั่งของคุณเซิงนะคะ ก็บอกให้ออกไปไง ฉันอาบเองได้ ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไงคำสั่งของคุณเซิงก็เป็นคำขาดค่ะ เธอทำอะไรนะอย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันนะ นี่คุณ ถ้าเอาคุณยังดื้ออยู่อีกแล้วก็ ฉันจะไปตามคุณเซิงให้เขามาจัดการด้วยตัวเองนะ เธอเธอ เธอจะไปตามเซิงหงมาที่นี่ ฉันเห็นผู้หญิงแบบเธอมันนักต่อนักแล้ว ถ้าไปเล่นตัวเพื่อเรียกร้องค่าตัวเพิ่ม ฮะ เห็นท่าทางแบบนี้ก็ยิ่งหมั่นไส้เข้าไปอีก ที่ผ่านมา มันเหมือนกับความฝันยังไงอย่างนั้น หลังจากเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเอ สาขากฎหมายด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คดีแรกที่ฉันได้รับในชีวิตก็เป็นคดีที่เปลี่ยนชะตากรรมของฉันเช่นกัน นั่นเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างคนทั่วไปกับนักลงทุน ที่ดินที่พัฒนาโดยเซิ่งซื่อกรุ๊ปทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่ถึงห้า ราย เนื่องจากความประมาทเลินเล่อของวัสดุที่ใช้ก่อสร้าง ครอบครัวของคนงานนั้นฐานะค่อนข้างยากจน และไม่สามารถจ้างทนายความฝีมือดีได้ แม้ว่าฉันจะเป็นมือใหม่ แต่ฉันก็มั่นใจในฝีมือของตัวเอง เลยตกลงรับคำฟ้องฟรีให้กับคนงานกลุ่มนั้น ในระหว่างการฟ้องร้อง เซิ่งกรุ๊ปคาดไม่ถึงว่าเธอจะเป็นมืออาชีพ และพวกเขาได้ดูถูกเธอ ทนายฝั่งจำเลยล้มเหลวอย่างน่าสมเพช และทางเซิ่งกรุ๊ปก็ได้เกิดการสูญเสียไปจำนวนมาก ตอนนั้นฉันคิดแค่ว่าเราสองคนมีแค่ฐานะที่แตกต่างกันเท่านั้น แต่ไม่เคยคิดเลยว่าผลที่ตามมามันจะเป็นแบบนี้ เซิ่งหงเป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมและเจ้าคิดเจ้าแค้น น่าเสียดายที่ตอนแรกฉันไม่เข้าใจถึงเรื่องนี้เลย ถ้าในตอนนั้น ไม่ อย่าคิดแบบนั้น นั่นไม่ใช่ความผิดของฉัน นี่คุณยกแขนขึ้นหน่อยค่ะ เข้ามาได้เลย ที่ขอให้ฉันพามา เพราะว่าเธอต้องการแบบนี้ไม่ใช่หรือไง ถ้าไม่ใช่เพราะคุณฉันคงไม่ต้องยอมอ่อนข้อขอร้องให้คุณพาออกมาแล้ว ว่าไงนะ มาถึงตอนนี้เริ่มคิดจะอิดออดแล้วหรือไง ไอสัตว์เดรัจฉาน ฉันไม่เคยเต็มใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว เซินจีเหอ ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะไม่รู้ถึงสถานการณ์ของตัวเองเลยสินะ อืม นิ้วมือของเขาเปรียบได้กับงูพิษตัวหนึ่ง ที่กำลังเลื้อยอยู่บนหน้าอกและรอบเอวของฉัน เขากำลังแกล้งฉันอย่างเห็นเห็นดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ ไม่สิ มันเต็มไปด้วย ตัณหาต่างหาก ถ้าเขาไม่สนใจในตัวฉันก็คงไม่พามาที่นี่ และถ้าเขาไม่สนใจในตัวของฉัน เขาก็จะไม่มีอารมณ์ แต่ดูเหมือนว่าเขากำลังโกรธ คุณเซิ่งนี่คุณจะทำอะไรคะ เอ๊ะ ฉันเลยเกลียดจริงๆ คนที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี เอ้ย ถ้าหากเธอไม่เต็มใจแล้วก็ ฉันให้คุณกลับไปส่งเธอที่ห้องนั่น ดีไหม เออคุณ อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นอีก อย่าทำให้ฉันโกรธอีก ไม่งั้น ผลที่จะตามมา ฉันว่าเธอคงไม่อยากรู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง อืม เอ๊ะ เวนเอ้ย เอ๊ะ ลีน่างั้นเหรอ งามจริงๆ ถ้าไม่มีรอยได้ น่าผิดหวังจังมัด ลีน่า คุณสั่งคะฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะคะ ลีนะคิดได้เล็กๆแบบนี้เธอยังทำไม่ดีไม่ได้ แล้วเธอเอาสมองส่วนไหนคิดว่าฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้ง คุณเซิ่งคะฉันก็แค่อาบน้ำให้เธอตามที่คุณสั่ง ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ลีนะเธอทำงานที่นี่มานานแล้วนะ เธอยังจำได้หรือเปล่าว่าตอนที่เธอมาที่นี่ครั้งแรก ฉันเคยพูดว่าอะไรไว้ คุณเซิ่งบอกว่าถ้าทำงานผิดพลาดจะถูกไล่ออก แล้วอะไรอีกล่ะ นอกจากนี้จะไม่มีการประนีประนอมอะไรทั้งนั้น อืม ถ้าเข้าใจก็ดีแล้ว และตอนนี้เธอจะไปหรือไม่ไป ลีน่าทำงานที่คฤหาสน์หลังนี้มาได้สองเดือนแล้ว ฉันก็ไม่เข้าใจคำพูดของที่เซิ่งหงพูดในตอนนั้นเหมือนกัน โชคดีค่ะ ขอบคุณที่ให้งานฉันทำ ผู้ชายคนนี้ไม่ต่างจากคนบ้า ที่ไม่มีใครทำให้เขาโกรธได้ นี่มันอันตรายเกินไป จะต้องหาทางหนีไปจากผู้ชายคนนี้ให้ได้